ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา 2567 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดชัยมงคล ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 170 หมู่ที่ 1 ตำบลเกาะลอย อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 70 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 4 คน บริหารงานโดย นางนาฏนรินทร์ซื่อสัตย์ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชัยมงคล ผู้รับผิดชอบโครงการ นายทองคำคงสายทิพย์ ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดชัยมงคล ได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีผลดำเนินการตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนวัดชัยมงคล มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตตามแนวทางการจัดการเรียนรู้การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมป้องกันยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนวัดชัยมงคล มีการดำเนินการทั้งสิ้น 6 ห้องเรียนได้แก่ ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยในแต่ละห้องมีการแบ่งคณะกรรมการออกเป็น 4 ฝ่าย คือ 1. ฝ่ายการเรียน 2. ฝ่ายการงาน 3. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน 4. ฝ่ายกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกได้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข มีการประเมินผลการดำเนินงาน ประกาศผลและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น ประจำทุกเดือน มีการจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมเดินขบวนรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมเดินขบวนวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเดินรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา กิจกรรมส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม กิจกรรมการเรียนรู้พระธรรมคำสอน กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมอาชีพการจักสานไม้ไผ่ เสื่อลำแพดินแดนชัยมงคล กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์อื่น ๆ เพื่อส่งเสริมความตระหนักและการสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนวัดชัยมงคล ดำเนินการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้าน 100% มีการรับแจ้งเบาะแสจากตู้แดงเสมารักษ์ มีการสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด มีการคัดกรองจำแนกผู้เรียนออกเป็น 5 กลุ่มคือ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และมีการรายงานผลต่อต้นสังกัด และในปีการศึกษา 2567 พบว่านักเรียนในโรงเรียนวัดชัยมงคลเป็นกลุ่มปลอด 100% 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนวัดชัยมงคล ดำเนินการกำหนดนโยบายในการบำบัดและส่งต่อ ให้กับหน่วยงานสังกัดสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด โรงเรียนมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดภายในสถานศึกษา มีการให้คำปรึกษา และให้เครือข่ายผู้ปกครองดูแลเอาใจใส่นักเรียนมากยิ่งขึ้น และคอยติดตามเป็นระยะ 4. มาตรการด้านเฝ้าระวัง โรงเรียนวัดชัยมงคล ดำเนินการจัดให้มีตู้เสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุข รวมทั้งมีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการดำเนินงานการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุข 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดชัยมงคลได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการทำงานห้องเรียนสีขาว เพื่อกำหนดยุทธศาสตร์ นโยบาย มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ จากสภาพแวดล้อมของโรงเรียน กำจัดจุดเสี่ยงต่างๆ ภายในโรงเรียน และมีการกำกับดูแลติดตามประเมินผลรวมถึง สรุปรายงานต่อต้นสังกัด และประสานงานกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนวัดชัยมงคลมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน โรงเรียนห่างไกลยาเสพติดอย่างยั่งยืน ด้วยกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพสู่ความเป็นเลิศ เสื่อลำแพนดินแดนชัยมงคล โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน WCT Model โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. WF หมายถึงการมีเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ โดยประชุมชี้แจงคณะครูเพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินโครงการโรงเรียนห่างไกลยาเสพติดอย่างยั่งยืน ด้วยกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพสู่ความเป็นเลิศ เสื่อลำแพนดินแดนชัยมงคล แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมชี้แจงคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองเพื่อรับทราบนโยบาย 2. โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. WF หมายถึงการมีเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ โดยประชุมชี้แจงคณะครูเพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินโครงการโรงเรียนห่างไกลยาเสพติดอย่างยั่งยืน ด้วยกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพสู่ความเป็นเลิศ เสื่อลำแพนดินแดนชัยมงคล แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมชี้แจงคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองเพื่อรับทราบนโยบาย 2. ได้ไปศึกษาและฝึกทักษะอาชีพการสานเสื่อลำแพน จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนซาแสงชัยบ้านค้อเสือลำแพน จากกิจกรรมการเรียนการสอนเสริมทักษะอาชีพ เสื่อลำแพนดินแดนชัยมงคล เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด พัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียนและเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสแสดงความสามารถทางด้านทักษะอาชีพในวงกว้างออกไป เพื่อสร้างผลงานทางด้านทักษะอาชีพของโรงเรียนวัดชัยมงคล เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืน โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. W หมายถึงการมีเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ โดยประชุมชี้แจงคณะครูเพื่อรับทราบนโยบายการดำเนินโครงการโรงเรียนห่างไกลยาเสพติดอย่างยั่งยืน ด้วยกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพสู่ความเป็นเลิศ เสื่อลำแพนดินแดนชัยมงคล แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมชี้แจงคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองเพื่อรับทราบนโยบาย 2. C Caring หมายถึงการเอาใจใส่ ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดชัยมงคล ได้ไปศึกษา และฝึกทักษะอาชีพการสานเสื่อลำแพน จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนซาแสงชัยบ้านค้อเสื่อลำแพน จากกิจกรรมการเรียนการสอนเสริมทักษะอาชีพ เสื่อลำแพดินแดนชัยมงคล เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันสารเสพติด พัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. T ทีม หมายถึงการทำงานเป็นทีม โรงเรียนวัดชัยมงคลส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะอาชีพ ในรายการแข่งขันระดับต่างๆ เช่น ระดับโรงเรียน ระดับกลุ่ม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับจังหวัดและระดับชาติ 4. E Effective หมายถึงการเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล 5. A Advice หมายถึงการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยให้ครู ผู้ปกครอง และชุมชนทำแบบประเมินความพึงพอใจ ต่อการดำเนินงานโครงการโรงเรียนห่างไกลยาเสพติด อย่างยั่งยืนด้วยกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพสู่ความเป็นเลิศ เสื่อลำแพดินแดนชัยมงคล และนำแบบสอบถามมาประเมินความพึงพอใจ 6. M Method หมายถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ หลังจากดำเนินงานเสร็จทุกครั้งจะต้องนำสรุป และรายงานผลการดำเนินงานหาจุดเด่นจุดด้อย และจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาการดำเนินงานให้เหมาะสมยิ่งขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่าย ประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบ เผยแพร่สู่สาธารณะ ผลงานการสร้างการพัฒนาเครือข่าย สถานศึกษากับสถานศึกษาของโรงเรียนวัดชัยมงคล มีการลงนามบันทึกข้อตกลงสัญญาร่วมมือ หรือ MOU เรื่องการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายในสถานศึกษากับโรงเรียนในเครือข่าย 3 โรงเรียนได้แก่ 1. โรงเรียนชุมชนวัดศรีประจันตคาม 2. โรงเรียนวัดปราสาทรังสฤษฎิ์ 3. โรงเรียนวัดอินไกร โดยมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของครูผู้สอน โดยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หลักการดำเนินงาน ที่ผ่านมาของแต่ละโรงเรียนเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนตนเอง และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนแกนนำเกี่ยวกับการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้ง 4 ฝ่าย เพื่อร่วมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาในห้องเรียนร่วมกัน จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขของโรงเรียนวัดชัยมงคล ที่กล่าวไปข้างต้น ให้โรงเรียนได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นต่างๆ ได้แก่ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ การประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นป .1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นป .4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1ได้รับรางวัลเหรียญทอง อันดับ 4 การประกวดโครงงานอาชีพระดับชั้นป .4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1ผู้บริหารโรงเรียนวัดชัยมงคล ยังคงมุ่งมั่น ตั้งใจ ในการพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นทั้งคนเก่ง คนดี และมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขตลอดไป